กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการช่อง Eak GAMINGTH นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมเพลง YouTube นะฮะ ซึ่งเพลงที่ผมเล่นนั้นคือเพลง ยุทธยุทธศาสตร์ ยุทธศาสตร์ม้าโซมาเลียนะครับ มาเล่นแล้ว เนี่ยเพลงนี้ครับ ปล่อย โอ้มาละอย่างไวเลย มาเล่นกันเลย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้